ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง อ้าวทีมนี้ดีกว่า
อืม
คุณหนูเล็กครับ ขอเชิญคุณสรุตครับ
ฉันอยากรู้ว่าเธอจะเลือกใคร
อ้าว พี่หนูเล็กก็ฝากมาถามนะครับว่าถ้าเกิดคุณคบกับคุณหนูเล็กแล้วเนี่ยมีคนมากล่าวหาว่าคุณเนี่ยโอ้ไม่ได้เรื่องเลยไปหาแฟนก็แฟนเป็นตลก
อืม
ขี้เลไม่สวยคุณจะพูดยังไงกับคุณหนูเล็กเพื่อให้เขาเนี่ยครับผมสบายใจ นะครับผมแล้วก็จะให้เธอเนี่ยไปทำศัลยกรรมหรือไม่
เออ
ถ้าไม่ทำเนี่ยเขาสวยตรงไหนและเพราะอะไร โอ้โหคำถามเขาคิดเยอะมาก
หนักยาวมาก
หนึ่งคุณจะพูดยังไงให้เขาสบายใจจะบอกให้เขาไปทำศัลยกรรมไหมแล้วถ้าไม่ทำส่วนไหนที่เขาสวยเออ
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนมาว่าเขาเนี่ย ผมก็จะบอกเขาว่า ตัวเอง อย่าไปใส่ใจ ถึงตัวเองจะเป็นตลกอะ ยังไงมันก็มีความสุข คนที่มีความสุข เป็นตลกย่อมมีรอยยิ้มเสมอ ถึงแม้ว่าเราร้องไห้ เราก็กอดกันและมีรอยยิ้ม
อ่ะ แล้วฉันต้องไปทำศัลยกรรมไหม
เออ
ไม่ต้องทำครับ
ทำไมไม่ต้องทำอ่ะ
เน
เออทำไมไม่ต้องนำ
่
ผมรู้สึกว่าคุณสวยจากข้างในอยู่แล้วครับ
ว้า
You are my time, baby.
อะไร มา
อ่าขอบคุณครับ
เชิญค่ะ
โอเคครับ
เชิญครับ
ตอบดี
อ้าว
ตอบดี
ขอเชิญคุณทรงไทยครับ
เชิญค่ะ
เออ คุณทรงไทยครับ
ครับ
สมมุติว่าเกิดคุณเนี่ยกับคุณหนูเล็กคบกัน คบไปได้สักพักก็มีคนบอกว่าคุณนี่อะไรทำไมไปเลือกแฟนเป็นตลกสวยก็ไม่สวยขี้เหร่
เออ
คุณจะพูดกับคุณหนูเล็กยังไงให้เขารู้สึกดี สอง เขาต้องทำศัลยกรรมไหมสาม ทำหรือไม่ทำไม่รู้แต่ เขาอะตัวตนของเขาเนี่ยเขาสวยส่วนไหนถ้าไม่ต้องไปทำศัลยกรรม อ่ะอันที่หนึ่งก่อนเลยคุณจะบอกเขาว่ายังไง
ผมจะบอกเขาว่าตัวเองไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะ ตัวเองดูสถานะหน้าเขาด้วย เราเราเราไม่ได้ต่างอะไรกัน เราเหมือนจะเสมอกันนะ แต่เธอดูดีกว่าฉันนิดนึงเอง
<laughs> ดูดิฉันนิดหนึ่งเอง
ครับ
อ้าวสองแล้วฉันต้องไปทำศัลยกรรมไหมอ่ะ
เออต้องใหม่ไหม
ต้องครับ
อ้าว
ผมชอบให้แฟนทำศัลยกรรมครับ
ทำไมอะคะทำไม
เหรอ
จะได้ดูไม่เบื่อ
แล้วถ้าทำศัลยกรรมเนี่ยทำส่วนไหน
ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่หน้าครับ
อ้าว
อ้าว
ครับผม
ทำไมแล้วตูนทำไปตรงไหนทำไมหน้าเขาสวยยังไงเราถึงไม่ทำ
โซนเออ
ผมชอบบึ้มๆครับผม
อ๋อ
อ๋อ แค่ตรงนั้น
ผมอยาก ผมอยากให้ตรงนั้นแหละครับผม
เหรอ
อยากให้บึ้มบึ้ม
แล้วตัวเขาล่ะถ้าเกิดนี่ไม่ได้ให้เขาไปทำหน้าแล้วแล้วส่วนไหนที่รู้สึกว่าเขาสวยที่สุดเราถึงไม่ให้เขาไปทำศัลยกรรม
ขาก็สวยครับผม ครับ
นะ
ขา
ผมขาสวยครับผม
เพราะเป็นคนมองลึกนะ
ครับ ครับผม
อืม
ในขาไม่ใช่ลึก
จริงๆจะลึกกว่านั้นนี่ครับผมแต่ว่า
อยากจะไปลึกกว่านั้นแต่ว่ามันมันไม่อย่าอย่าอย่า
แค่นั้นพอ
อย่าอย่าลึกไปกว่านั้นเลยก็ขาคือพอแล้วเนาะเข้าใจกันเอา
ครับผม
เข้าที่แปลลม
ไว้ตรงนี้เลยไปเลยครับ สิบวินาทีเริ่มครับ มาเลย หน้าเธอแบบดีใจมากนะได้เรื่องผู้ชายเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่น่าเลือกทั้งสองตัวเลยอะ
สองคน
เอาสองคน
แล้วจับมือกันทำไมอ่ะ
เออ
อ๋อ
ก็ถ้าเกิดถ้าถ้า
เอาเป็นแมนแมนเอาเป็นแมนแมน
เออ
แมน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 
โอเคพี่
เอ้ยได้เลย
แต่ว่าเอาเรื่องจริงเรื่องจริง
ได้เลย มันแมนเว้ย
เรื่องจริงอ่ะ
กล้าเลิกกล้าแล้วให้อ่ะ
เรื่องจริงเว้ย
กล้าอ๋อกล้าให้
เออเรื่องจริงเรื่องจริง
เขาบอกเอาเรื่องจริงเว้ย
เออ
โอ๊ย
อะ เดี๋ยว ถ้าอย่างนี้นี่คือพี่เล็ก
ไม่เลือกเลยไหม
ไม่คนไหนก็ได้เพราะเลือกคนหนึ่งก็ได้สองคนนะ เอ้าเลือกครับ
เอ้
อ้า
ย
ว ทิ้งคุณสรุปไว้คนเดียวนะขอบคุณคุณหล่อมากครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เสียดายที่ส่งได้
เออเออรัก
อ่า
คุณสรุตนะคะสุดหล่อมาดแมน handsome ของเรานะคะโดนตัดความสัมพันธ์ซะแล้วดูหน้าตาเขาสิคะหน้าอย่างนี้ไม่น่าโดนตัดนะคะ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
จริงก็เฉยๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปแย่งเธอคืนมา
ไม่ธรรมดามีอะไรฝากบอกถึงคุณหนูเล็กหน่อยไหมคะที่เขาไม่เลือกเราค่ะ
ปิดโทรศัพท์ให้ดีไม่งั้นผมจะโทรจิกจนกว่าคุณจะรับโทรศัพท์และเลือกผมจนได้นะจ๊ะ เบบี
ต้องบอกว่าวิวัฒนาการของโลกใบนี้นี่มันช่างไปรวดเร็วเหลือเกิน
ทีมสุดท้ายดีกว่าขอเชิญคุณคีนค่ะ
ครับผม
คุณคีนคะคุณกระต่ายถามว่าถ้าเดทแรกของเราเนี่ยไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารปรากฏว่า เก้าอี้ที่คุณกระต่ายนั่งเนี่ยมันดันหักทะลุ เทะเลยนะคะคุณจะมีวิธีอะไรที่ทำให้คุณกระต่ายไม่อายคนอื่นเชิญค่ะ
ผมก็จะรีบไปประคองดูว่าบาดเจ็บตรงไหนไหมถ้าไม่บาดเจ็บผมก็จะถามว่า
อืม
อยากทานที่นี่ต่อไหมถ้าไม่อยากทานเรากลับไปบ้านกันไปทำอาหารทานกันที่บ้านนั่งโซฟาตัวโปรดของเรา
เออเจ๋งว่ะอ้าวขอบคุณมากครับ
เชิญค่ะ คนต่อไปขอเชิญคุณทัศน์ค่ะ คุณทัศน์คะ
ครับ
คุณกระต่ายฝากถามมาว่า
ว่า
ถ้าสมมติเดทแรกของคุณทั้งสองคนนะคะไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแต่เผอิญเผอิญเก้าอี้ที่คุณกระต่ายนั่งเนี่ยดันหักซะตรงนั้นคุณกระต่ายนี่ล้มก้นจำเบ้าเลยคุณจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้คุณกระต่ายไม่อายคนอื่นเชิญค่ะ
ก็จะเข้าไปโอบเขาไหล่เบาๆนะครับว่าตัวเองก็ชอบล้อเล่นอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านแล้วก็ที่ร้านอาหารเลยนะแล้วก็จะชวนเขากลับบ้านเลยครับ
เออกลับบ้านเลย
จะชวนเขาไปทำอาหารเหนือ
หันเหนือ
ใช่จะไปทำพวกน้ำเงี้ยวอย่างนี้กินกันดีกว่าครับอืมเราจะได้เคี้ยวไปด้วยกันครับ
อืม เออ
ทีหลังทีหลังรู้แล้วเดี๋ยวพอกลับบ้านบน
อ่ะ ทำน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวดีกว่า อ้าวไป
เจอมา
ครับครับ
ไปรอฝั่งนู้น คุณกระต่ายเชิญเลือกค่ะคุณ
สิบวินาที น้ำเงี้ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว มา
ขอแทรกกลางหน่อย
เดี๋ยว มุกเนี้ย
หนูอยากได้สองคนน่ะ
ไม่ได้ต้องเลือกคนเดียว
ไม่ได้ต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง
พี่หนูตัวใหญ่เลยนะ
สองหลังไม่ค่อยว่ากัน
เออ
หนูหนู
อันนี้เอา
ตรงนี้
ตัวใหญ่หนูอยากได้สองคน
ไม่ได้
หนูขอร้อง
ไม่ได้
ไม่ได้ นี่
ต้องเลือกคนเดียว
อ่าเลือกเลย
เออ ขอเลือกน้อง โอเคค่ะ
อ้าวคุณกิน
หล่อปะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวไปไปไป
ไปไหน
อืม
ไปไอ้หมา
ไปกินน้ำเงี้ยวกัน
ไอ้หมาหมาเดินไปทางนู้นไปไปไปอุ่นน้ำเงี้ยวรอเฮ้ย
ไม่ต้องกลับที่
พ่อหนุ่มสุพรรณของเรานะคะโดนกระต่ายตัดความสัมพันธ์ซะแล้วรู้สึกไงบ้างอะ
ก็ไม่เสียใจเท่าไหร่ครับก็ ทำดีแล้วครับ
คุณคิดว่าคุณแพ้อยู่คนตรงไหนอะ
น่าจะความหล่อนะครับ
ความหล่อเลยใช่ไหมตรงๆง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับอืม
งั้นฝากอะไรถึงคุณกระต่ายเลยค่ะ
คุณกระต่ายครับถึงคุณจะตัดความสัมพันธ์กับผมนะครับผมอะยังไงก็มีคุณเป็นไอดอลนะครับ
วันนี้สนุกจริงๆครับขอบคุณนะครับผม The Choice ของเราทั้งสี่คู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เป็นชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีที่สนุกจริงๆสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ที่นี่ครับ
พี่เหรอชอบอาหารเหนือแหละแต่ว่าพี่ชอบคำตอบเรา
The Choice Thailand เลือกได้ให้เดท
ใช่เลย
และที่นี่อย่าลืมครับผมถ้าเกิดคุณมาปุ๊บนอกจาก The Choice เลือกคุณคุณก็เลือก The Choice ได้เหมือนกันครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และในสัปดาห์นี้เราได้คู่เดทสุดฮอตครบทั้งสี่คู่ คู่แรกคุณชมพู่ได้เดทกับคุณไอซ์ คุณหญิงได้เดทกับคุณเกม คุณหนูเล็กเลือกเดทกับหนุ่มทรงไทย และคุณกระต่ายเลือกเดทกับหนุ่มคีน บรรยากาศเดทจะสุดแสนโรแมนติกขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรก คุณชมพู่เลือกพาหนุ่มไอซ์มาทานไอศครีมหวานๆโรยท็อปปิ้งหลากสี มองตาไปมาจนน้ำตาเรียกพี่ บอกเลยว่าคบสาวรุ่นพี่นั้นมีแต่สบาย ไม่ว่าน้องอยากได้อะไร พี่พร้อมจัดให้ตามใจทุกอย่างเลย มาที่คู่ของคุณหญิงที่เลือกพาหนุ่มเกมมาสวีทที่ริมแม่น้ำ คู่นี้เขาผลัดกันป้อนผลัดกันทาน ชีวิตช่างสุขสำราญ จนไม่อยากกลับบ้านไปอยู่คนเดียว ถ้าความโสดมันทำให้คุณเปล่าเปลี่ยว ลองคบหนุ่มสุดเฟี้ยว แล้วชีวิตจะเปรี้ยวมีรสชาติตลอดกาล ถัดมาที่คู่ของคุณหนูเล็ก เลือกพาหนุ่มมาดเข้มทรงไทย มาดูหนังรักฟรุ้งฟริ้งกันสองต่อสอง แต่ดูเหมือนจะเฮฮามากกว่าทำหน้าอ้อนๆสงสัยเคมีของคนทั้งสองจะเข้ากันได้พอดี แม้ชีวิตของเราจะ busy แต่เวลาดีๆแบบนี้ เราก็มีให้คุณแค่คนเดียว มาที่คู่สุดท้ายคุณกระต่าย เลือกพาหนุ่มคีนมาทานขนมเพิ่มความหวาน คู่นี้เขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่จนแก้มบาน แถมยังรู้งานหยอกล้อไปมาพากันเพลิดเพลิน เขาว่ากันว่าความรักไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถ้าไม่ขาดไม่เกินก็ถือว่าเราเป็นเนื้อคู่กันละกัน
Have a good dream. H group.